สวัสดีค่ะ ต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านอรุโณทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 โดยคุณครูฝันชุติมาสว่างแสงนะคะ พบกันอีกเช่นเคย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนเรื่องอะไรกันนั้น ไปเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะนำนักเรียนเข้าสู่เรื่องราวของของใช้ของหนู พูดถึงของใช้ของหนูแล้ว อะไรกันหน้าที่เป็นของใช้ของหนูหนูของที่หนูหนูใช้กันทุกๆวันค่ะ นึกภาพออกไหมเอ่ย ทุกวันนี้หนูใช้อะไรบ้างนะ แล้วมันจะมาอยู่ในเรื่องที่ครูกำลังจะสอนหรือเปล่า มาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ และของสิ่งแรกที่คุณครูจะนำนักเรียนมารู้จักกันในวันนี้นั่นก็คือที่นอนค่ะ ที่นอนเป็นที่ที่ใช้สำหรับการนอนหลับพักผ่อน เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับที่นอนหลายๆแบบ มาดูกันเลยค่ะ แบบแรกเสื่อ แบบที่2ฟูก และแบบที่3เราเรียกว่าเตียง บ้านของนักเรียนเป็นแบบไหนเอ่ย นอกจากที่นอนแล้วนักเรียนจะต้องรู้จักอุปกรณ์ที่ใช้เพื่อการนอน หรืออุปกรณ์เสริมนั่นเอง อุปกรณ์เสริมที่ว่าเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะ มาดูกันเลย 1. หมอน 2. ผ้าห่ม และ 3. มุ้งนั่นเองค่ะ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้ว นักเรียนจะต้องระวังกันให้ดีนะคะ เวลานอนอย่าลืมกางมุ้งนะคะ แล้วก็ดูชายมุ้งให้ดี เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าหากในที่นอนของนักเรียนมียุงนั้น นักเรียนก็จะเสี่ยงกับการพบเจอกับโรคที่กำลังเป็นกันอยู่ในตอนนี้ นั่นก็คือโรคไข้เลือดออก ภัยร้ายอันตรายที่มากับยุง เพราะฉะนั้นก่อนนอนทุกวันอย่าลืมดูข้างในมุ้งให้ดี อย่าให้มันมียุงนะคะ ต่อไปการจัดเก็บที่นอน นี่มาดูการจัดเก็บที่นอนกันเลย การจัดเก็บที่นอน เรามาดูกันว่าการจัดเก็บที่นอนที่พับไม่ได้ก่อนว่าเราจะทำยังไงดีนะคะ ที่นอนที่พับไม่ได้เนี่ยสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำเลยนั่นก็คือดึงผ้าปูที่นอนให้มันตึง ปัดฝุ่นออกวางหมอนบนหัวเตียง พับผ้าห่มไว้บนเตียงนะคะ อย่าลืมทุกครั้งที่เราลุกออกจากที่นอนนะคะ แล้วเราจะเริ่มต้นวันใหม่เนี่ยอย่าลืมเก็บที่นอนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย พับผ้าห่มให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเลย เรามาดูกันเรื่องของแปรงสีฟัน ตึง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  แปรงสีฟันเป็นของใช้ส่วนตัวที่ใช้สำหรับการทำความสะอาดฟันและอวัยวะภายในช่องปาก เมื่อใช้เสร็จแล้วควรล้างทำความสะอาดและเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนคะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะนำนักเรียนมาเรียนรู้วิธีการใช้แปรงสีฟันกันดีกว่าค่ะ เห็นแปรงสีฟันแล้วใช่ไหมคะที่มันวางอยู่ตรงสีเหลืองตรงนี้ สิ่งแรกนะคะเราเรียกมันว่าหัวแปรงสีฟันหรือหัวแปรงนั่นเองค่ะต่อไปขนแปรงสีฟันหรือขนแปรงนั่นเองค่ะต่อไปด้ามแปรงสีฟันหรือด้ามจับที่เราใช้จับแปรงสีฟันนั่นเองค่ะ ใช้มือข้างที่ถนัดจับด้ามแปรงให้กระชับตึง บีบยาสีฟันนะคะลงบนแปรงสีฟัน แบบพอประมาณนะคะไม่ควรบีบน้อยเกินไปหรือไม่ควรบีบเยอะเกินไปนะคะ เมื่อแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะให้ล้างคราบยาสีฟันที่ยังคงติดอยู่บนขนแปรงนะคะบนหัวแปรงให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นเก็บไว้ในที่ที่เราใช้สำหรับจัดเก็บแปรงสีฟันและยาสีฟันให้เรียบร้อยค่ะ คุณครูมีคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้นักเรียนชมไปชมกันเลยค่ะการใช้แปรงสีฟัน มาดูกันเลย การเลือกแปรงสีฟันก็สำคัญนะคะ 1 จะต้องเลือกหัวแปรงมนเข้าไปทำความสะอาดได้ง่ายขนแปรงนุ่มไม่ทำร้ายเหงือกและฟันที่สำคัญด้ามแปรงแข็งแรงจับถนัดมือและแปรงขนาดพอดีกับช่องปากยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุและทำให้ฟันแข็งแรงวิธีการใช้แปรงสีฟันจับแปรงสีฟันให้ถนัดมือบีบยาสีฟันขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียว ใช้ขนแปรงถูบนตัวฟันให้ครบทุกซี่ขั้นตอนการแปรงฟันคุณครูเคยสอนแล้วนะลูกนะ เห็นไหมคะแปรงขึ้นแปรงลงแปรงลิ้นจากด้านในออกด้านนอกประมาณ5ครั้งนะคะ และบ้วนปากด้วยน้ำเปล่าเพื่อทำความสะอาดภายในช่องปาก การบ้วนปากสำคัญมากนะลูกทุกครั้งที่แปรงฟันอย่าลืมบ้วนปากนะคะล้างแปรงสีฟันให้สะอาดเก็บในที่ที่มีอากาศถ่ายเทไม่ใช้แปรงสีฟันร่วมกับผู้อื่นนะคะและเปลี่ยนแปรงใหม่ทุกๆ3เดือนนะลูกนะค่ะและสิ่งของเครื่องใช้ของนักเรียนอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดตัวนั่นเองนะคะผ้าขนหนูเนี่ยถือเป็นของใช้ส่วนตัวอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นของส่วนตัวที่นักเรียนจะต้องมีไว้ใช้สำหรับเช็ดผมเช็ดหน้าเช็ดตัวให้แห้งหลังจากอาบน้ำล้างหน้านะคะผ้าเช็ดศีรษะหรือผ้าเช็ดผมผ้าเช็ดหน้าและผ้าเช็ดตัวค่ะ ทุกครั้งที่นักเรียนใช้แล้วอย่าลืมผึ่งให้แห้งนะคะเพื่อที่เราจะนำมากลับมาใช้ใหม่ในวันถัดไปนะคะและอย่าลืมซักทำความสะอาดทุกๆสัปดาห์หรือทุกๆอาทิตย์ด้วยนะคะ การดูแลผ้าขนหนูดูแลความสะอาดของผ้าขนหนูโดยการนำไปแขวนไว้ที่ที่มีลมพัดเห็นไหมคะเหมือนที่คุณครูบอกนะคะอากาศถ่ายเทได้สะดวกและควรซักผ้าขนหนูอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง กระเป๋านักเรียน กระเป๋าหูหิ้วเห็นไหมคะ กระเป๋าในรูปเนี่ยมันจะมีด้ามที่จับขึ้นมานะคะ เป็นหูหิ้ว จัดหนังสือและสมุดให้เป็นหมวดหมู่ แยกใส่ในแต่ละช่อง ต่อไปกระเป๋าแบบสะพายเห็นไหมคะ เป็นกระเป๋าเหมือนโรงเรียนของเราเลยนะคะ เวลาที่นักเรียนจัดหนังสือและสมุดเนี่ยให้เรียงให้เป็นระเบียบนะคะ จากเล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่ เวลาที่เราค้นหาสมุดหรือหนังสือเนี่ยเราจะได้ค้นหาได้อย่างสะดวกสบายง่ายต่อการหาหนังสือและสมุดนะคะ ต่อไปหนังสือเห็นไหมคะ กระเป๋าดินสอ กล่องใส่ดินสอ ควรจัดไว้ด้านหน้าหรือช่องเล็กๆหน้ากระเป๋าหรือในกระเป๋านะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้หาได้ง่ายเวลาที่นักเรียนต้องการที่จะใช้มัน ต่อไปนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแฟ้มใส่เอกสารนะคะ ควรจัดรวมไว้กับหนังสือหรือสมุด โดยวางไว้ข้างหลังสุดหรือล่างสุดนะคะและอย่าลืมที่คุณครูแจกไว้ให้นักเรียนนะคะ ทุกครั้งที่นักเรียนมาโรงเรียน อย่าลืมเอาแฟ้มใส่เอกสารมาด้วย เพราะเวลาที่คุณครูท่านอื่นนะคะ หรือคุณครูท่านไหนๆแจกใบงานชิ้นงาน หรือแบบฝึกหัดให้นักเรียน นักเรียนสามารถจัดเก็บชิ้นงานใบงานนะคะ ลงในแฟ้มใส่เอกสาร เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และไม่ให้มันยับยุยี่ด้วยนะคะ ต่อไปการจัดกระเป๋านักเรียนนะคะ การจัดกระเป๋านักเรียนเนี่ยควรจัดตามตารางเรียนในแต่ละวัน จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าวันจันทร์แต่นักเรียนเอาหนังสือมาหมดเลย แบกมาวันละหลายๆกิโลเป็นยังไงคะ ปวดหลังนะคะ คุณครูแนะนำให้นักเรียนจัดกระเป๋ามาตามตารางเรียนที่คุณครูแจกให้นะคะ เพื่อที่เวลาที่เราเอาหนังสือมาแล้ว เราจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ค้นหาได้ง่ายนะคะ และสร้างความมีระเบียบให้แก่ตนเองด้วยนะลูกนะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้ที่คุณครูมอบให้นักเรียนในชั่วโมงนี้เนี่ยจะเป็นความรู้ที่นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตจริง เป็นเรื่องง่ายๆใกล้ๆตัว การทำความสะอาดสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ การดูแลรักษาการจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เป็นสิ่งที่นักเรียนสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง แล้วพบกันในวันเปิดเรียนออนไซต์คุณครูจะรอพบกับนักเรียนนะคะ และยังรอมอบความรู้ดีๆให้กับนักเรียน ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตาม แต่ถ้าหากวันนี้นักเรียนคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยหรืออยากเรียนเพิ่ม หรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ นักเรียนสามารถกดมาเรียนย้อนหลังได้ด้วยตนเองเลยนะคะ อย่าลืมมาเรียนย้อนหลังกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมเป็นเด็กดีนะลูกนะ แล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ